สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่างโต้ง โซล่าเซลล์จากร้านโต้งเต้นจังหวัดเลยนะครับช่างโต้งเหมือนเดิมนี่แหละ ก็ได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ งานนี้ก็ จะพามาดู การ วางแผงนะครับ การใช้สายไฟ การใช้ connector ต่อ เป็นเคเบิลลิงก์นะครับเป็นเคเบิลลิงก์เขาเรียกเคเบิลลิงก์ที่สายเสียบ แจ็คของโซล่าเซลล์ครับ งานนี้ก็วางไปทั้งหมด 9 แผงนะครับ ตอนนี้จะวาง 9 แผง ก็จะพามาดูว่ารายละเอียดข้างในเป็นยังไง ก็จะเป็น ท่อขาวนะครับ ใช้ท่อขาว ท่อ PVC นี่แหละสีขาวนะครับ ก็จะมีเฟก มีข้อต่อต่างๆ แล้วก็มี connector MC4 นะครับตัวนี้ใช้ของยี่ห้อลิงก์นะครับ ใช้ของยี่ห้อลิงก์เลย ก็ คุณภาพอยู่แล้ว แน่นกริบนะครับ แน่นกริบเลย ก็จะวางในลักษณะนี้นะครับ การวาง string ก็คือจะอนุกรม 3 แผง อนุกรม 3 แผงเป็น 3 ชุดนะ ตัวนี้ อนุกรม 3 แผงเป็น 3 ชุด แล้วก็จับขนานกัน ก็จะวางในลักษณะนี้นะครับ เฟก ไม่โดนสายแน่นอน สังกะสีนะครับ ก็คือจะวางในชุดแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหน เรียนรู้อยากเรียนรู้อยากศึกษาก็ดูได้ครับดูได้ หรือสงสัยในขั้นตอนไหนก็สอบถามได้นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนสายออกก็จะเป็น3 string อย่างนี้นะครับ3เส้นนะ3เส้นเพื่อจะลงไปรับข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะลงไปรับข้างล่าง สาย PV นี่ผมก็ใช้ของยี่ห้อลิงนะยี่ห้อลิงเพราะว่าเอาให้เป็นมาตรฐานไปเลย นี่นะอนุกรม3ก็นับจาก1 2 3 แผงสุดท้ายก็ออกมานี่ อนุกรม3นับ1 2 3แผงสุดท้ายก็ออกมานี่ อนุกรมอีก3ก็นับ1 2 3 แผงสุดท้ายก็อยู่นู่นนะครับ ตัวนี้เป็นทั้งหมด9แผง3 string ขนานก็ กระแสกินอยู่ที่ประมาณ30กว่าแอมป์30 แอมป์นิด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 นะครับ ก็เลือกใช้เบรกเกอร์กันให้ถูกแล้วกัน30 แอมป์ก็ควรจะใช้เบรกเกอร์ที่32 แอมป์ก็ได้32 แอมป์ไม่ให้เกินกระแสของสายนะครับในการ ขนานเข้าไป โอเค เดี๋ยวตั้งแผงแล้วจะมาอธิบายอีกรอบนะครับ ก็เดี๋ยวดูใต้แผงก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบนแผง การขึ้นแผงก็ประมาณนี้นะครับ หนึ่งคน นี่นะใต้แผงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมเห็นสายไหม สายจะไม่ติดนะครับ สายจะลอย สายจะลอยสวย สวยเลยไม่ติดกับโครงสร้าง โอเค เดี๋ยวไปดูแผงกัน และตอนนี้ก็วางแผงไปได้ทั้งหมด 8 แผงเหลืออีก 1 แผงนะครับ ก็แวะถ่ายคลิปก่อน พอดีนั่งพักมาจะเป็นลมนะครับเพราะร้อนมาก เห็นไหมการเก็บสาย เราจะเห็นเฟกอยู่นี่เลย ถ้าเราเก็บสายดีนะครับด้านล่างเนี่ยด้านล่างแผงเนี่ยสายจะชิดกับขอบ แทบจะไม่แตะ หลังคานะครับแทบจะไม่แตะหลังคานะถ้าเราวางท่อดีๆวางท่อแถวเดียว กี่สตริง3 3 3ก็อนุกรมไป3แผงขนานเข้า ทั้งหมด3สตริง เป็น9แผงตัวนี้ช่างกำลังเก็บ รัด cable tie นะครับก็เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแผงสุดท้ายเนาะแผงสุดท้าย ก็จะเหลือปลายอย่างนี้เห็นท่อไหม ท่อใส่ท่อใส่เฟกนะครับเป็นงานละเอียดหน่อยอยู่บนหลังคาถึงจะร้อนหน่อยแต่ก็ละเอียดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยว ก็ถ้าใคร หรือพี่ๆน้องๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการวางแผงโซล่าเซลล์การวางโครงสร้างการยึด ก็ดูในคลิปนี้ได้แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์มาถามส่วนตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้ให้ตรงนี้ โอเควันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยววางอุปกรณ์เสร็จเดี๋ยวมา รีวิว การติดตั้ง ข้างล่างนะครับการเดินสายเข้าตู้ combiner การทำอุปกรณ์ยึดติดผนังต่างๆ เดี๋ยวเรามาชมกัน โอเคสวัสดีครับ